อย่าบอกนะว่า
อะไร
อย่าบอกนะว่า
เอ๊ะอยู่ไหนอะ
พี่ลองเดินดิ เอา พี่
อ้าวทำไมฉัน
เอาอยู่คนละธนาคาร
อ้าวทำไมฉันเปิดไม่ได้
ฉันก็เปิดไม่ได้
อ๋อคนละรหัส คนละรหัส
โอ้ย ก็ว่าอยู่ โอ้ย 2 1 3 3เอา โอ้ยอีกแล้ว
4 1 3 2
2 1 3 3แล้วก็ 4เห็นไหม ก็ว่าอยู่คนละธนาคาร <laughs> ตอนแรกฉันก็นึกว่าหลุด
เออ
แต่พอมารู้อีกทีโอ้โหคนละธนาคาร ป้ายขายของ ปองแปงปองแปง อืม
อุ้ย
ไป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 
ว้าว
เอะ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 ไปวะ
เอานาฬิกาไปด้วยดีกว่าเอาไปขาย เอาติดเออไปแล้ว
เดี๋ยว
เออ เฮ้ย อืม อ้าวทำไมของพี่มันกินไม่ได้อะ
เดี๋ยวพึ่งนะ
ไม่ต้องกดค้างเหรอ ไม่ใช่
น้ำมันหมดกลางทางนี่ เฮ้ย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  ว้าเร็วๆรีบมา
เร็วดิ
ขึ้นหมาป่า จอดก่อนจอดก่อนเอาหมาป่า
จอดไว้
เอาหมาป่า
จอดไว้เหรอ ทำไมอยู่ในนี้
โอ้ย อยู่เปิดเปิดเร็วเปิด
แต่ไม่รู้ว่าจะพาพี่ตายไหม
ไปขายของเหรอวะพี่ภูไปขายของเหรอวะอย่าแกะออกนะ
อืม ฮะ
ไม่งั้นมันจะเข้ามาได้อย่าแกะออก
โอเค
ขึ้นมาตรงนี้ เอาขึ้นมา อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ววะยะ
มาแล้ว
อุ้ยมันเกือบอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ ทำไมไม่ใช้อะไรเนี่ย
ตีแรงกว่านี้ เอาว่าตีไม่โดนอ่ะ โอ้ตีโดนไหมเนี่ย ตายแล้ว ตายยัง ไม่หว่าไม่ช่วยตีอ่ะ ตายแล้วตายแล้ว มันอยู่ข้างบน ก็ปีนขึ้นมาดิ ปีนขึ้นมาตรงนี้ โอ้ยปีนขึ้นมา ติดที่จะออกไปอย่า มันเกิดอีกละ
แต่ยังมันวิ่งมายัง
วิ่งมาแล้ว
มันวิ่งมาตรงไหน
อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ฟาดมัน ก็ฟาดมันดิ ขึ้นไปแล้ว หายไปแล้ว อะไรอะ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 
ใช้ยัง
อะไรอะอะไรอะ เดี๋ยว
อะไร
เก็บศพซอมบี้ก่อนอัวไปเก็บศพซอมบี้ มันเป็นเชื้อเพลิง
อ๋อ โอเคเดี๋ยวไปเก็บอีก
เริ่มเห็นกันกัน
ใส่เสื้อเพลิงเลยเหรอ เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่มีเลย
ว้ายอย่าเพิ่งขึ้นรถไฟ ปูม มี3ตัว5 คูณ 30มาแล้วๆต้องมาป่า
มันเอาไม่ได้
โอ้ย
มันต้องกดค้างแบบนี้เอาอ่ะ หมาป่านั่นแหละ
โอ้ว่าทำไมไม่หยิบไม่ทำไมว่าใส่ไม่เป็นหรอ มันเต็มยังถ้าเกิด10เต็ม10ก็คือเป็นเต็ม
เต็มละ ต้องถือไป เล็กมารับศพเร็ว
เอาศพมาป่ามาอุ้ยโคตรเท่เลย
เดี๋ยวห้อง
ยวตับ เขาบอกว่า นะหมุนยังไงวะหมุนหมุนหมุน หมุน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 
อเล็กมารับศพเร็ว
ทำไมจะรับศพทำไม
ว้าศพเนี่ย
ว่า ก็อย่าพึ่งดิก็หยิบดิหยิบไม่เป็นเหรอ
ก็มันหยิบค้างอ่ะมันต้องหยิบค้าง
ก็ กดไงก็กดค้างไงก็กระโดดดิ โอ้พี่เชื่อมันอยู่เนี่ย หมุน หมุนเป็นไหมนี่ โอ้
นี่อะไรเนี่ย
หมุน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 เร็ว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  อย่าไปคง
อเล็กมาหยิบสิ
อย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ
ไปเลยเหรอ
อย่าเพิ่งไป
มันยังมีอยู่เลยนั่นน่ะ
ก็ไป ว่าไปเก็บศพซอมบี้มาดิ
ฟ้าเก็บไม่ได้
เอา
ฟ้าไม่เซียน
ไม่เซียนอะไร
ถ้าไม่เซียนแบบเนี้ย
ก็ลากมาอยู่หน้าก็ลากมาอยู่ตรงตูดรถไฟดิ โอ้เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยลากเป็นไหมเนี่ย
เอาไปเลย
ไป พี่ขับเองเอ้ยวัก พี่ขับเองพี่ขับเอง เร็วๆไป
ค่ะ โอเคพี่มา
อย่ากระโดดนะ อย่ากระโดดนะไม่งั้นพี่จะไม่จอด ครับ มันเปลืองน้ำมันน้ำมันก็จะหมดไปด้วย เอ้ยเอ้ยซอมบี้
เราลองดูหนังเรื่อง
โอ้โห
รถสด
หนังอะไร
หนังเรื่องที่แบบมันเป็นรถเถื่อน ที่มันบอกว่ามันทำ เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยรถไหลนี่จอดเป็นบ่นี่ว้าย
รถ
มันจอดเป็นไหมนี่ ว่าไปเก็บศพหมาป่า เอาเอ้ยว่าเอาไปใส่กระเป๋า
ปะ เอาไปใส่กระเป๋าหวา
เอ๊ะอย่าพึ่งนะ
หวาแรก
ว่าพี่ภูไปขายของยัง
ฮะ
ขายพี่ภูไปขายของยัง
ตรงที่ขายของอยู่เนี่ย
โอ้โห พี่เจอห้องวิจัยไปบุกห้องวิจัยกัน พี่เจอโซเล่มา ไม่ต้องเอาละ เจอ
มาของหวา
เดี๋ยวพี่ไปซื้อปืนก่อนนะ โอ้ยมืด มันจะมืดอีกไหมเนี่ย ยังเช้าอยู่
ใกล้มืดแล้วเนี่ย
ใกล้มืด
ไม่เป็นไรเขามีคนมาคอย
อะไรมันยิงซอมบี้เหรอ ยิงอะไร ฝนตก มันจะฝนตกอะไรนักหนานัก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 หนานัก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 หนานัก
อะไรพวกนี้เอาไปขายเลยเหรอเนี่ย
เอาไปขายเลยดิเอาใส่กระเป๋าเลย
ขอขายให้ ควรไม่
ว้าทำไมไม่เอาใส่กระเป๋าล่ะ
มาก
ใส่กระเป๋าดิ เอา ใส่ เอาหมาป่า เดี๋ยวพี่ไปบุกห้องวิจัยรอนะ ว้า
ว้าว
อ้าวว้าวว้าว
โอ้ยเก็บ นี่มีเงิน205
หันหลัง
เอาได้จุดเลยเนี่ย
อยู่ห้องวิจัย
เอา ถ้าวิจัย
ไม่ใช่อันนี้ที่มันอยู่ข้างๆ
ทางร้าน